เพียงครับ
ฮะ
ดูดิเห็นไหม เห็นเรือไหม เรือใหญ่เยอะแยะเลย
เล่นเล่น
เรากำลังจะไปไหนลูกหนูกำลัง
แล้วไป
จะไปไหนไม่รู้ไปเกาะ
ขี่รถ ไปขอ
เกาะพ่อเกาะแม่
ก็ขอแม
เกาะดีๆนะครับ
่
ก็ตอนนี้หนูกำลังจะไปเที่ยวเกาะแต่ตอนนี้หนูต้องเกาะพ่อเกาะแม่ลูกก่อนอุ้ยดูนกดูนกลูกเห็นนกไหมนกมันบินโอ้มันบินจับปลา
มันไปจับปลา น่ะ เด็กเก้
ไหนไม่มีจระเข้หรอก
เนี่ย มันก็เก้น่ากลัวเนาะน่ากลัว
ไม่มี นู่นข้างหน้ามีเรือใหญ่แล้วข้างหน้ามีเรือใหญ่เนาะ
มันใหญ่
อยู่ข้างหน้า
หนูเหรอ เหรอ
ครับ
แต่ จะนอนทำอะไร ใหญ่ๆเนี่ย
เรือใหญ่เรือใหญ่พอเพียงเห็นไหม
นั้น
เห็นเรือใหญ่เหรอ
อย่าไปป้าตัวมาที่ มันลอย
ป้าเห็นป้าเห็นเหมือนกันนู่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 นมาแล้วนู่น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  นู่นเพียงนู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นเขาไปออกหาปลาเขากลับมากันแล้ว
ก็กลับมากันแล้ว นะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เหรอ
มาแล้ว
เหรอ
มุ่งหน้ามาแล้วมุ่งหน้ามาแล้ว เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
ที่จะนอนที่จะไหน
เห็นไหมลูกเห็นข้างหน้าไหมนู่นน่ะ เราหลบก่อนเราต้องหลบก่อนไหมเราหลบก่อนไหม หลบ
โล ทะเลชน
นู่นนู่นเรือปล่อยน้ำลูกเรือปล่อยน้ำเห็นไหมเรือปล่อยน้ำเห็นเรือปล่อยน้ำไหม
เรือบาน้ำ โอ้เบียกเบียก
เปียกเปียกเพียงไหมเล่า
มาเบียก
อุ้ยมาแล้วสวนทางกันแล้วสวนทางกันแล้ว
เดี๋ยวมาชนเดี๋ยวมาชนนะ
นี่เขาออกไปหาเขาออกไป ทีหนึ่งกันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะมั้งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
น่ะ
ช่วงอาทิตย์เดียว
ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โห
โอ้ย
โอเค เดี๋ยวไปถึงเกาะก่อน ไปถึงเกาะก่อนเนาะเราค่อยถ่ายใหม่
มันมาแล้ว นี่มันมาแล้ว